ไม่ได้ตอนนี้ระแวงว่ะมันไม่ได้ว่ะยาก ยากว่ะ เออเคลียร์เรื่องของอะไรอ่ะแอดกูแล้วแอดกูแล้ว
แรกแรกหกหกได้ป่ะ
ฮะ
ตาย
โย่
ตายหนึ่ง
เดียว
ตายสอง
เลยเลยเลยพี่เลยพี่เลยพี่
ตายสาม
หลังยิงหลังยิง
น้องสาวน่ารักจะมีคู่นะถ้าฉันเป็นโนบิตะเธอก็เป็นชิซุกะ
อยู่เลยกับลัมโบโบไรกับโคลาอยู่ไรกับฮานโซโลไฟทูโยดา
เดี๋ยวจะแตก
แตกหนึ่งใครใครมีใครเอาหูฟังเก่าบ้าง
สาวที่ไอ
เกลลิ่งอยู่เนี้ยพี่นิกพี่นิกเกลลิ่งอยู่เนี้ยพี่นิกเกลลิ่งอยู่เนี้ย
โดนมา
เฮ้ยตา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 ย
ตัวจริงนี่อยาก
โอ้เมื่อกี้เนี่ย
เลยที่ผมเลยที่ผมผมของอยู่เก็บของอยู่
ระวังดัก
มันเกิน
มันไม่ตาย
เฮ้ยเกลลิ่งเดี๋ยวตี
เลยไปกันใหญ่ที่โถกันไปที่โถกัน
กินลิงตายกินลิงตายนี่คือตรงไหน
ไอหนึ่งกูโดนถมกูโดนถม
กินลิงตายนี่
ถมเลยถมเลย ไอหนึ่ง มันโดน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  ไปเอไป
เฮ้ยตายตายอ่ะ
มันจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
ตายตายตาย กินลิงตายกินลิงตาย
ลุกลุกลุก
ตอนจะหลอกมาลังกาย
กินลิงตาย
โอริโอโหใจมันตอมตมเลยนั่งกินนมกับโอริโอโหลองอย่าลูกโตโหมันใจมันอีเนี่ยไม่อยากจะตีไม่อยากจะตีเรียกกันโรริโอ
ผมแตก
ลมล้นจนตายใจ อนาคต
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ชายไทย ใจคุณมันหล่อล้ำและนำเทรนได้ลวดลายลีลากระโดดเด่นเองเก่งจริงไอ้น้องชาย
ตายแล้ววะ
โอ้ยพี่ตาม
ได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟนมึงไว้มิดอยู่แกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัวเล็กมันเป็นกัจู ผมทำพอพี่งงงงงง เจอได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์เพื่อนที่โรงเรียนบอกว่าผมเป็นคนแสบ ปีนี้ผมแชมป์โดนแกงผมเด้งแบบสะเทือนไปทั้งแถบ นี่นี่แหละแก๊งผมมากับแก๊งมันไม่ใช่เรื่องที่แปลก แค่เทปของแรงทีมนี้คือขี้ข้าคุณตายหมดทั้งแมตช์
หามุมยิง
ตอนผมแรปลองเข้ามาดูเล็กไปกินหนูมันปิกาจูใครเจอผมคงจะน่ายากเจอกันพลังแบบเดินฟ้าฟาด แรปอยู่ในห้องแรปกันประจำเฮ้ยหนักไอ้ข้องผมจะสั่งการเรือกำลังลงเก็บได้ทางคนกำลังย่องอย่ามาขวางทางเดี๋ยวตีให้แตก ชูมือชูมือเดี๋ยวตีให้แหว
ตายหนึ่งตายสองนิก
ชูมือ
นิกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนิก
ผมเห็นแวนเจ็บแต่ผมไม่ได้ดูชื่อเลย
กินลิงตายกินลิงตายกินลิงตาย กินลิงตาย
ให้ดูว่าผมกำลังโฟล์อยู่บนเวทีกำลังโชว์สาวสาวคิดบอกว่าโคตรชอบอะเจอกับผมพี่คงไม่รอด ผมไม่ชอบชอบแต่ผมไม่หลอดหลอดไปพี่
ตายตัวเดียวตายตัวเดียว
นี่มาหมอบหมอบผมบอกไม่ก่อน
ตายตายตายเหลือขวาเหลือขวากินลิงตายกินลิงตาย กินลิงตายกินลิงตาย
ไหวมิดยูแกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัวเล็กก็ไม่กัดจู ผมจำพอพี่งงงง
ตายตายตาย
กำแพงนี่
เจอได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์จะมาเช็คดูบอกแฟนมึงไหวมิดยูแกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัวเล็กก็ไม่กัดจู ผมจำพอพี่งงงงงง เจอได้ที่บางประกงกงกง
ขอตีด้วยนะครับ
ไอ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  รัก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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โดนใหม่เรื่องเหมือนเดียวเลย
สไนพันตายสไนพันตายสไน
ไหนใครพร้อมเชิญ
ตายตายแล้ว
เงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟนมึงไหวมิดยูแกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัวเล็กก็ไม่กัดจู ผมจำบอกพี่งงงงง เจอได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟน
ตาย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 
แกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัวเล็กมันไม่กัดจู ผมจำบอกพี่งง
ตายที่มันตาย
เจอได้ที่บางประกงกงกงผมจะพาเธอชิวและไม่สนเคอร์ฟิวให้ถึงเข้าฟิวสิน้องผมก็บอกจะไม่มีจนจะไม่มีจนมอไซค์ต้องชนกับสิบล้อผมก็บอกว่าลองนั่งดีบอกมอไซค์แล้วเราก็นั่งดีแค่ซ้อนมอไซค์แล้วซิ่งไปด้วยกันเร็วแบบทะลุควันแต่ยิ่งกว่าห้าดีมานี่สิเร็วไม่ต้องกลัวนะส่งไปมันอีนะเธอฟังชัดๆไปเหมือนฟังเป็นมันก็ลาไปอย่าเรียกเด็กไปแล้วกูลงในความเร็วไปกับพี่สิเดี๋ยวพี่เบิ้ลเครื่องโชว์ขับเลยอย่าเดี๋ยวพี่พาเดินโลรถพี่ไม่สวยเหมือนรถไฮโซขับเข้าเส้นแต่ตะโกนร้องใช่โยเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟนมึงไว้ไม่จูแกงไม่แกงมาเช็คดูบอกตัวเล็กมากัดจู
มันไม่ได้
ผมจำพอพี่งงงงง เจอได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟนมึงไว้ไม่จูแกงไม่แกงมาเช็คดู
ฮะ